ใครมีอะไรถามยกมือเดี๋ยวจะเอาไมค์ไปให้ ถามได้เอาไม่ชีเนี่ย บวชเพื่ออะไร บวชเพื่ออะไร บวชหนีผัว เอา
ตอนแรกก็ว่าจะมาบวช ถวายวันเกิดหลวงตาเจ้าค่ะ1 เดือน แล้วทีนี้มาอยู่แล้ว รู้สึกว่า ได้สวดมนต์แล้วก็ ชีวิตไม่ต้องเร่งรีบเจ้าค่ะหลวงตา
ไม่ต้องเร่งรีบไปไหนก็ไม่กินนอนสวดมนต์ไง
ใช่เจ้าค่ะ ตอนอยู่ทางโลกนี้ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเจ้าค่ะหลวงตา อาบน้ำก็ไม่ต้องรีบทำอะไรก็ไม่ต้องรีบ ก็เลยขออยู่ต่ออีกตอนนี้เป็นเดือนที่4แล้วจ้ะค่ะหลวงตา
ขออยู่ต่ออีกอ่ะ
เจ้าค่ะ
ดีฮะ
บวชถวายหลวงตา
สาธุ ถ้าอยู่ได้ก็ดี
เจ้าค่ะ
บวชมันบวชได้แต่ตอนอยู่เนี่ยมันอยู่ยาก
แล้ววันนี้ลูกก็ อยากจะมีเรื่องเล่ากับหลวงตาเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาเจ้าค่ะหลวงตา ตัวลูกเองนี่ก็ รู้จักหลวงปู่ตอนนั้นลูกยังไม่เคยรู้จักหลวงปู่ แต่ลูกอ่ะไปรับขันเข้ามาแล้วก็ไปโดน องค์เจ้าเข้าทรงนี่หลอกก็ หาเงินให้เขาติดหนี้หลายหมื่นเหมือนกันเจ้าค่ะ <laughs> แล้วทีนี้ลูกก็สมองไม่คิดอะไรตอนนั้นคิดแต่ว่าจะหาเงินที่ไหนให้องค์เจ้าคนนี้ และมีอยู่วันหนึ่งลูกก็ นอนตอนเที่ยง นอนอ่านหนังสือธรรมะ แล้วก็หลับตาไป ยังไม่หลับประมาณ3 นาที ลูกเห็นพระรูปหนึ่งมายืนอยู่ปลายขาลูกแล้วก็บอกว่าลูกเอ้ย ทางที่ลูกเดินน่ะมันผิดทางอยู่นะ แล้วลูกก็สะดุ้งขึ้นมาเอ๊ะ โดนหลอก ลูกก็เลย เอาขันที่ลูกรับมาเจ้าค่ะ ไปโยนทิ้งลงน้ำ <laughs> แล้วทีนี้ลูกก็ยังไม่รู้ว่าพระรูปนั้นคือใคร แล้วลูกก็ไปทำงานแล้วก็ไปเล่าให้นายฟัง แล้วนายก็ไปเชื่อมไปเอารูปหลวงปู่บนบ้านมาแล้ว เพนลูกชื่อเพนเจ้าค่ะเนี่ย ใช่พระรูปนี้ไหมที่เพนเห็นว่ามาบอกเพน แล้วลูกขนลุกหมดโอ้ยใช่เจ้าค่ะ พระรูปนี้แหละที่เห็นในท่านมาบอก นายบอกว่าพระรูปนี้คือหลวงปู่ดูนะ ถ้าศรัทธาท่านก็สวดจักรพรรดิเพราะว่าท่าน ไปกราบท่านได้ที่วัดสแก ตอนนั้นตัวลูกเองก็ ยังไม่ เพราะลูกสวดบทอื่นและลูกก็ยังไม่รู้จักคาถามหาจักรพรรดิ แล้วลูกก็ไปทำงานและทีนี้ นายเขาให้เอาขยะไปทิ้งมันเป็นกระดาษรีไซเคิล แล้วลูกก็เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งเขาเขียนว่าศูนย์บรรเทาทุกข์ผีหลวงตา <laughs> แล้วลูกก็เอามาดูเอ้าหลวงปู่ดูคาถามหาจักรพรรดิศูนย์บรรเทาทุกข์ผี แล้วตัวลูกก็อ่านอยู่3 รอบแล้วลูกจำได้เลยค่ะหลวงตา แล้วลูกก็มาสวดเสริมบทอื่น ตอนลูกสวดใหม่ๆเนี่ย ลูกก็ฝันเห็นหลวงปู่บ่อยเจ้าค่ะ ฝันว่าหลวงปู่มาหาแล้วก็มาบอกว่าพูดอะไรแล้วก็ทำให้ได้ด้วยนะ หลวงปู่มาบอกลูก แม้กระทั่งวันเกิดเนี่ยลูกก็11 กรกฎาคมลูกฝันเห็นหลวงปู่ ฝันว่าหลวงปู่เรียกมาหาแล้วก็เอาพระหลวงปู่ทวดให้ แล้วก็บอกว่านั่งลง หลวงปู่จะเล่าอะไรให้ฟังว่าชาติก่อนเราเป็นอะไรกัน แต่ปรากฏว่า เสียงกริ๊งกริ๊งดังขึ้น นาฬิกาปลุกเจ้าค่ะหลวงตา ตี 5ไม่ได้ก็เลยไม่รู้เรื่องเลย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นวันที่11 กรกฎาคม 2560 จนวันนี้68ลูกไม่เคยฝันเห็นหลวงปู่อีกเลย
เสร็จเลย
ลูกก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม
ท่านเปลี่ยนคลื่นท่านเปลี่ยนโทรศัพท์
อ๋อเจ้าค่ะ แต่ทีนี้ลูกก็มาได้เฉลยว่า ลูกมาฝันเห็นหลวงตาแต่ทีนี้หลวงตาก็บอกว่าฝันเห็นหลวงตาก็คือเห็นหลวงปู่อ๋อลูกก็เลยคลายความสงสัยแต่ลูกก็ฝันเห็นหลวงตาบ่อยอยู่ฝันว่าได้ไปปรับภพภูมิได้ไปกับหลวงตา แม้กระทั่งลูกเจ็บท้อง1 เดือนลูกก็ฝันว่าหลวงตาเอายามาให้เม็ดแคปซูลเม็ดใหญ่เลยบอกว่า เจ็บท้องไม่ใช่เหรอ เอายาไปกินพอลูกกินยาแล้วลูกหายเจ็บท้องเลยเจ้าค่ะหลวงตา
โอ้โหไม่ต้องเสียเงิน
ไม่ต้องเสียเจ้าค่ะแล้วก็ลูกสงสัยอยู่อันนึงลูกก็ฝันเห็นหลวงตาว่า มานี่มาเอากุญแจลูกหลวงตาให้กุญแจลูก และพอได้กุญแจแล้วหลวงตาบอกเอาไขควงไปด้วยลูกก็เลยสงสัย <laughs> ทำไมหลวงตาใครให้ลูกหน่อยค่ะลูกสงสัยอันนี้เลยทั้งกุญแจทั้งไขควง ลูกก็เลยงงว่าเอ๊ะ ทำไมให้สองอย่างเลยเจ้าค่ะหลวงตา
เผื่อกุญแจมันไขไม่ได้ก็เอาไขควงไขต่อนะ
อ๋อ ต้องใช้สองอย่างเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ แล้วลูกก็ขอเล่าอีกอย่างหนึ่ง ตอนแรกตัวลูกเองนี่ก็ ที่สวดจักรพรรดิใหม่ๆลูกก็กลับบ้านที่จังหวัดอุบลลูกก็ได้ไปใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็อารมณ์ดีลูกตอนนั้นลูกยังไม่ได้รู้จักอะไรมากก็อารมณ์ดีก็เอ้ยวันนี้อารมณ์ดีสวดจักรพรรดิเล่นๆนึกถึงหลวงปู่เล่นๆก็สวดเหมือนอารมณ์ร้องเพลงเจ้าค่ะหลวงตา พอสวด พอทีนี้สวดเล่นๆอยู่ในวัดบ้านลูกนั่นแหละพอลูกเดินกลับมาถึงบ้านตอนกลางคืนลูกไปนอน หลับประมาณตี 3ลูกฝันว่ามี ผีในเต็มวัดเลยเขาเดินมาหาลูก มาลุมมาขอบุญน้อยขอบุญหน่อย แล้วลูกก็เลยว่าสะดุ้งขึ้นมาโอ้โหหลวงปู่ดูจักรพรรดิ มันสว่างขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ลูก หันมาอยากสวดจักรพรรดิแล้วก็อยากช่วยผีเจ้าค่ะหลวงตา
ถูกมาถูกทางแล้วล่ะ
เจ้าค่ะหลวงตาแต่ตัวลูกก็อยากช่วยผีแต่ก็ยังมีความกลัวผีอยู่นะเจ้าค่ะ
ผีไม่น่ากลัวเท่าคนหรอกผีมันเป็นวิญญาณ
เจ้าค่ะหลวงตา ก็ลูกก็มีเรื่องเล่าหลวงตาเท่านี้เลยเจ้าค่ะ
ใครมีอะไรอีก
กราบขอบพระคุณหลวงตามากๆเจ้าค่ะ
ใครมีอะไร
การที่เรามีไตรสรณะเป็นที่พึ่งดีอย่างไรครับหลวงตา
ดีครับ แสดงว่าคนคิดไกล
ครับ
คนเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดไง ถ้าเชื่อก็ต้องมีไตรสรณาคม เนี่ยหลวงปู่เนี่ยถูกแล้วล่ะ
ครับ
เวลากราบพระท่านก็ให้ ถวายชีวิตไง ฝากชีวิตไว้กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธไม่ต้องพูดถึง พระธรรมพระสงฆ์เป็นพุทธะอนาคตอีกเยอะ มัน ไปเรื่อยๆอะทุก
ครับ
เพราะนั้นเราต้องเวียนว่ายตายเกิดมันก็ต้องฝึกไง ฝึก เตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิดไง คนโบราณก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระไงทำวัดเช้าวัดเย็นไง เขาสวดเพื่อต้องการห่างจาก การบันทึกทางโลกตอนกลางวันไง
ครับ
กลางวันเราไปทำงานก็บันทึกทางโลก พอเราเริ่มสวดมนต์ภาวนาเนี่ย มันก็ปิดสายใยมันก็เข้าไปที่พระไง ทีนี้ยุคนี้มันสายใยไปที่โทรศัพท์
อืม ครับ
บันทึกทุกครั้งสายใยเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายมันก็บันทึกนะ นั่นคือกรรม
ครับ
จะสุขจะทุกข์จะอะไรเราดูมันก็บันทึก แต่ถ้าเราหยุดทางโลกเรามาสวดมนต์เนี่ยเราก็บันทึก จักรพรรดิเข้าไป ทีเราสวดทุกครั้งเนี่ยมันก็บันทึกนานเข้านานเข้านานเข้าเนี่ยบ่อยๆเข้าเนี่ย มันก็เอามาเป็นประโยชน์ได้มันเป็นสายใยไงพอเรานึกมัน สายใยมากเท่าไหร่ยิ่งบันทึกได้มากเท่านั้น
ครับ
ยิ่งเข้าใจมากเท่านั้น
แล้วลักษณะของผู้ที่มีไตรสรณะเป็นที่พึ่งนะฮะหลวงตา
ผู้ที่บันทึกบุญตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก
อืม
บันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียง คนที่ได้บันทึกได้คือคนที่มีฐาน คือฝึกกรรมฐาน คือหมั่นสวดมนต์ภาวนาเรื่อยๆเขาจะต้องเตรียมตัวที่จะต้องตายไง บางคนก็เพื่อไม่เกิด
อืม
บางคนก็เพื่ออนาคต
ครับ
เป็นใหญ่อะไรเนี่ย คือมันตายแน่นอนนะตุ ตายแล้วไปไหนเนี่ยสำคัญนะ ในโลกวิญญาณเนี่ยถ้าเราเข้าใจจริงๆเนี่ยมันเป็นโลกที่ขอใครไม่ได้อะ
ครับ
มันเป็นความรู้สึกเป็นผีเป็นวิญญาณมีความรู้สึกเดียว ออกจากร่างแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้ไง พอออกจากธาตุแล้ว สมัยหลวงตาฝึกอยู่กับหลวงปู่นะท่านให้ฝึกเรื่องนี้โดยตรงนะเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ ฝึกเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะ ให้คบกับผีเยอะๆใช่เพราะผีเนี่ยมันไปจากคน
เขากับผี
คนไม่รู้เขาถึงได้ฝึกสเปะสปะ
อืม
ตายไปเป็นผีอ่ะ ผีสารพัดผีในเนี่ย มาจากมนุษย์ทั้งนั้นแหละ มนุษย์ฝึกอ่ะ
ครับ
มนุษย์ทำ บางคนก็เอาผีมาเลี้ยงอะไรวะเนี่ย พอแก่มากำลังไม่พอผีมันกระทืบตายอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
มันก็ไม่ชอบมาถูกกักขัง
เพราะฉะนั้นเวลาสวดจะสัมผัสอย่างเขาพูดนะ
ครับ
เวลาสวดเนี่ยมันสว่างนะ ทีนี้วิญญาณมันก็จะน้อมมากับเรา
อืม
ถ้าไม่ฝันก็ต้องเจอตรงนั้นแหละ มันก็จะมีความรู้สึก
แล้วการที่เราจะมีไตรสรณคมเป็นที่พึ่งเราต้องระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดเวลา
ถวายชีวิตทุกวันนะก่อนนอนกราบพระเนี่ย
ครับ
ที่หลวงปู่ท่านสอนเนี่ย เวลาเองนอนเองก็ นั่งคุกเข่านั่งพับเพียบ แต่หลวงตาเอารูปท่านไป
อืม
ไว้หัวนอน
ครับ
ให้มอง แล้วถวายชีวิตฝากชีวิตไปเลย ขึ้นกรรมฐานกับไตรสรณคมไง
ครับ
ช่วงกราบเนี่ยเวลาเราหลับตาเนี่ย ภาพหลวงปู่ก็จะเข้าที่ใจ เพราะดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจไง
อืม
เรากราบทุกวันเช้า ก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนหรือไปที่ไหนเราก็กราบอย่างนี้
ครับ
ทีนี้เวลาเรา อนาคตเรามองภาพเนี่ยตาเราเห็นภาพนะแต่จิตเราสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึก ในภาพไง มันเป็นศาสตร์หมอดูโดยตรงเลยตุ
ครับ อ๋อ เพราะเอาง่ายๆอย่างทุกอย่างที่เราทำอยู่ตอนนี้มันก็เป็นคลื่นเดียวกันกระแสเดียวกันไตรสรณคมอยู่แล้วไม่ว่าจะกราบพระจะสวดมนต์จะกำพระจะมองภาพพระ
ใช่ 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 ไปหมดเป็นสายใยเดียวกันหมดอะ
ครับ อืม
เราไปทำบุญที่ไหนสร้างพระที่ไหนอะไรกับเกี่ยวกับพระเนี่ยมันเป็นสายใยทุกครั้งเวลาเราสวดมนต์สายใยก็มาที่เราทุกครั้งน่ะ
ครับ
คือบุญที่เราสร้างไว้ในมนุษย์เนี่ยมา
อืม
ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ย
ครับ
ตอนเป็นเวลาตายแล้วก็ ไม่มีแล้ว มันกอกลับแล้วช่วงที่ออกจากร่างเนี่ยกอกลับ
อืม
ความรู้สึก คือกรรมที่เราทำ ในชาติปัจจุบันเนี่ยเวลาตายมันก็ผมรู้สึกไหนอะ
ครับ
ถ้าเราไม่ฝึกอะ
โอ้
เวลาออกมันไม่ใช่ออกง่ายๆนะทุก มันบีบให้เราออกนะ เพราะเราจะต้องแก่จะต้อง ป่วยโดนของมีคม โดนของมีพิษอะไรพวกนี้มันควบคุมไม่ได้ ออกถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยสเปะเลยฮะ กำหนดทิศทางไม่ได้
ถ้าไม่ฝึกนี่ก็แทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
ไม่รู้เลยแล้วตกภูมิฮะ
ครับ ที่ว่าไปตามกรรมไปตามคลื่นสังคม
เข้าไปตามกรรมเหมือนคนในยุคนี้ไปตามกรรม
ครับ
เกิดมา จากอดีตเนี่ย ปัจจุบันคืออดีตเนี่ยแต่การกระทำปัจจุบันคืออนาคตเนี่ย
อืม
มองไกลๆไม่ใช่มองชาติเดียว
ครับ
มองหลายภพชาตินู่น
อืม เพราะการ
บางคนไม่เชื่อด้วย เพราะมันไม่ฝึก
ไม่มีภาระแล้วมาฝึกเนี่ยมันสามารถไปได้ไวและง่ายกว่าครับ
ไม่มี ไวกว่าคนที่มีภาระ
ครับ
คนมีภาระนี่เวลาเห็นก็รู้สึกแล้วไง
มันไปแล้วใช่ไหม
มันไปแล้วเพราะมันเคยมีภาระ
ความคิดความทุกข์ไปแล้ว
ถ้าคนไม่มีภาระเนี่ยมันเห็นอะไรมันไม่มี
ครับ
เหมือนวัยรุ่นเหมือนเด็กมันไม่เป็นบันทึกอะไรยังไม่มีบันทึกอะไรมากเนี่ย
ครับ
มันก็ไปไวไง
อืม
ไม่เห็นแต่เด็กเกิดมาโดย 2-3 ขวบมันสวดมนต์ได้แล้วอ่ะ ก็มันมาจากอดีต
ครับ
ฟัง 2-3 ครั้งมันก็สวดได้เลยอ่ะ เนี่ยอีสานนี่มีหลายองค์เด็ก เณรนะ
อื
ยังไม่เป็นเณรมาอยู่วัดก็สวดได้แล้วไง ไปสวดพระพาสวด 2-3 ครั้งมันสวดได้หมดละ
ครับ
สวดได้มากกว่าพระในวัดอีก เพราะอดีตมันบันทึกไว้เยอะไง
อ๋อ
สวดปฏิโมกข์ได้อีกหน่อยโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ อดีตอาจจะเป็นเกจิแล้วมาเกิด
นั่นคืออดีต อดีต
ครับ
ปัจจุบันมันมาจากอดีต ถ้าเราอยากมีอดีตเหมือนอย่างนั้นเราก็ต้องฝึกปัจจุบัน ปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นอดีต ถ้าเราอยาก สร้างประวัติศาสตร์เราก็ทำปัจจุบันเนี่ยอนาคตเราก็เป็นคนคงก็จะเขียนประวัติศาสตร์เรา
ประวัติศาสตร์หมายถึงว่าทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ทิ้งไว้
ถู ก อย่างเนี้ยอย่างครูบาอาจารย์อย่างพวกที่สร้างนู่นสร้างนี่ไว้
ครับ
อย่างที่เขาทำไว้อ่ะ
เขาก็จะหล่อรูปไว้ปั้นรูปไว้
ใช่
ครับ
มันมีคลื่นทั้งดีและไม่ดีไม่ดีสุดๆเนี่ยเขาก็มีประวัติศาสตร์เหมือนกัน เนี่ยที่อุบลเนี่ยบ้านเขาเนี่ย ของเขาน้อยฆ่าแม่นะ
อ๋อ
ประวัติศาสตร์มันสร้างประวัติศาสตร์เนี่ยนะ
ครับ
แต่ประวัติศาสตร์ที่ดีไง ประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีไง
แม่นาคก็มีนะครับ
มีอ่ะ เนี่ย ตุสร้างได้เนี่ยตอนนี้คิดว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ในอนาคตเป็นยังไง
ครับ
ลองคิดที่จะสร้างอะไรดี คิดออกไหม
การที่เรามีรูปลักษณ์ทิ้งไว้ในแต่ละชาติดียังไงฮะ
ปัจจุบันมันจะย้อนอดีตนะตุ มันเป็นเรื่องของโพธิสัตว์เวลาสร้างบารมีเนี่ย
ครับ
ทำไมเขาถึงสร้างรูปลักษณ์ไว้เยอะๆเพราะเขาต้องการ กระจายรูปลักษณ์หลวงพ่อดูท่านสอนว่า ท่านเนี่ย100 ปีเกิดทีโดยประมาณ คือ70มั่ง80มั่ง90มั่ง ย้อนไป7 ชาติเนี่ยรูปลักษณ์ที่ท่านสร้างไว้จะเป็นเจดีย์จะเป็นวิหารจะเป็นแนวทางปฏิบัติธรรมเนี่ย คนก็ยังฝึกอยู่ ทีนี้มันก็จะเข้าท่านตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี่ย ตอนที่ไม่มีชีวิตอยู่นะยังเข้าท่าน และไอ้ปัจจุบันที่ข้าทำเนี่ยมันก็ไป อนาคต ปัจจุบันที่ข้าทำมันก็ย้อนรูปลักษณ์อดีต
ครับ
แล้วมันก็ไปอนาคต
ครับ
มันก็ไล่กันไปอย่างเงี้ย เวียนว่ายตายเกิดนั่นวัฏจักรวัฏวน
เพราะหลวงตาเคยบอกพระโพธิสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นองค์เดียวกันที่เกิดก็เกิดอาจจะมีรูปลักษณ์ที่
ใช่ ใช่
มีอยู่
บางครั้งก็เป็นองค์เดียวกันนั่นแหละพอท่าน ไปแล้วท่านก็เกิดเลยไง
ครับ
ท่านไม่รอ
แล้วอย่างคนที่เขาคิดว่าภพชาตินี้เขา ไม่ได้มีโอกาสที่เขาจะสร้างรูปลักษณ์ตัวเองหรือมีคนจะสร้างรูปลักษณ์เขาแต่ว่าเขาสร้างรูปลักษณ์พระโพธิสัตว์แทนอย่างเงี้ย
เขาก็มีส่วนในรูปลักษณ์นั้น
ครับ
เขาก็มีสายใยกับโพธิสัตว์ ไม่ต้องสร้างก็ได้ฟองเห็นรูปลักษณ์หลวงปู่นะ โมทนาหลวงปู่ด้วยนะคะ ถ้าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์ไม่เกิดกับโมทนาด้วย
ครับ
ถ้าเป็นปัจเจกหรือเป็น โพธิสัตว์พุทธะในอนาคตฝากชีวิตหนูไว้ด้วยนะคะอะไรประมาณนี้
ครับ
มันเกิดคนเดียวไม่ได้ตุ
ครับ
มันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในการวิวาทแต่เกิด
แบบนี้คือเราไม่ได้สร้างรูปแต่เราสร้างนามเข้าไปในรูป
ฝาก ชีวิตไว้กับท่าน
ครับ
ก็เหมือนเรากราบพระฝากชีวิตไว้ แต่เราไปไหนเรากราบเราก็ทำอย่างนี้แหละ
ครับ
ไม่ว่าไปว่ามันมีทุกที่ในวัดประเทศไทยมีเยอะสุดวัด
ครับ
ฝากไว้ในทุกวัด
มีคนสงสัยว่าการฝากแบบนี้เหมือนการอธิษฐานจิตหรือเปล่าครับ
ถูก ท่านทำคนเดียวก็ไม่ได้อีกแหละ
ครับ
ท่านเกิดคนเดียวก็ไม่ได้เรามันก็ต้องเวียนว่ายมันต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วเนี่ย
หลวงปู่เลยไปตามทุกคนมา
ใช่
แบบ
ตามจากความฝันมั่งโน่นนี่มั่งก็ตามมาบางคนตามมาก็ไม่ทำหรอก ฝันแล้วฝันอีกยังไม่มาเลย
<laughs> ครับ
ประมาณนั้นแหละ
เรื่องของ น้ำมนต์นะครับหลวงตา
น้ำมนต์มันก็มีอยู่ฮะ
ครับ
มันเป็นพุทธมนต์ มันเป็นรูปน้ำก็คือรูป
รูป
มันเป็นรูปอยู่ มันเป็นวัตถุ
ครับ
มันเป็นรูปเราเพียงแต่เอานามมาทำ เข้าใจไหมตุเอาพลังงานเข้าไปในรูป
ครับ ไม่ว่าจะกินน้ำมนต์หรืออาบน้ำมนต์เนี่ย
อาบมันก็อยู่ข้างนอกนะทุก แต่ถ้ากินมันเข้าไปข้างในอ่ะ มีคนที่โดนของหลวงปู่ก็ให้กินน้ำมนต์แหละหลวงพ่อ มันก็จะขับออกมาทางเหงื่อ มันจะเป็นเมือกเมือกออกมา
น้ำมนต์หลวงปู่สมัยนั้นหลวงปู่ทำยังไงฮะหลวงตา
ก็ พระที่ท่านสร้างนะแช่ไว้ก็อธิษฐานเป็นน้ำมนต์เนาะ พระที่จะแจกในคอนะเป็นน้ำมนต์
ครับ
อยู่ที่เรามีรูปมีนามอยู่ที่เราอธิษฐาน อาศัยรูปนามเรามีประโยชน์มากนะ
ครับ
เวลาเห็นพระที่ไหนเราก็ สามารถจะนึกถึงหลวงปู่ น้อมบารมีท่านบารมีรวมจักรพรรดิหรือบารมีหลวงปู่หรือบารมีรวมใครก็ตามอะ ที่เป็นโพธิสัตว์ในอนาคตจะเป็นรวมบารมีพระอรหันต์หรือ พุทธะนะ
ครับ
ท่านไม่เกิดแล้ว
อืม
มันไม่มา เพราะมันเป็นปัจจุบันกรรมแล้ว
ครับ
มันเป็นแก้วแล้วไม่มา ต้องใช้โพธิสัตว์หรือปัจเจก หรือคนที่ยังเวียนว่ายผ่านรูปนามเราเนี่ยก็ไปตามรูปลักษณ์ ไม่ใช่ไปขอนะ
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยไปไหนก็ไปขอ
ครับ
คือไปเพิ่มก่อนแล้วก็ขอ
ไปให้ก่อนนะ
ใช่
ครับ
ผ่านรูปนามเราเนี่ยเพิ่มครับกำลังจักรพรรดิเพิ่มหลวงปู่ตอนที่เราอธิษฐานเนี่ย ศีลเราครบนะ
อืม
ศีลคือปกติ
ครับ
คำว่าปกติคือถ้าไม่ทำก็ไม่ผิดอ่ะใช่ไหมล่ะ มันคือปกตินะคำว่าปกตินะ ตอนที่เราสวดมนต์เราผิดไหม ไม่ผิดมันก็ปกตินะ แต่ถ้าทำเมื่อไหร่ก็ผิด
ครับ
ถ้าทำอีกก็ผิดอีกนะ มันก็เป็นจุดอยู่ในจิตนะ
อืม
ไม่ใช่อยู่ที่ธาตุเรานะ
อยู่ที่จิต
อยู่ที่จิตนะ จิตเป็นปมเป็นดำๆเขาทำผิดเนี่ย
และอย่างการที่เราไปเพิ่มความสว่างให้รูปลักษณ์เรื่อยๆเรื่อยๆฮะ
มันเกี่ยวกับวิญญาณแถวนั้นมันก็จะกลับมาที่เรา เพราะเราอธิษฐานเนี่ย
ครับ
บุญเราก็ต้องไปด้วย
อ๋อ
เพราะเราเป็นเหตุ
ครับ
เข้าใจไหม
ยิ่งรูปลักษณ์สว่างขึ้นเทวดาก็มาเยอะขึ้นวิญญาณก็มาเยอะขึ้นทีนี้ใครมากราบไหว้พอเขากราบไหว้อธิษฐานแล้วเขาสำเร็จ
ถูก ถูก
ไอ้คลื่นเหล่านั้นมันก็ย้อนกลับมาที่เราอีก
มาที่เรา มาที่เราแล้วไปที่จักรพรรดิไปที่หลวงปู่มันวัฏจักรวัฏวน
โอ
การ
้
หมุนเวียน วนพลังงาน ไม่สูญไปจากโลก
คลื่นบุญแห่งความดีมันก็หมุนไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
อืม
มันก็คิดว่าแต่เกิดอะตุ
ครับ
ก็สมบัติผัดกันชมอะ ก็มนุษย์มันก็เท่ากันเนี่ย ไม่มีใคร เหนือใคร แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านก็ ไม่เอาอะไรไป ท่านก็มาจากเรานี่แหละ
ครับ
ถ้าใครอยากเป็นอธิษฐานเป็นพุทธะก็ได้
อืม
ไหนๆก็เกิดตายตายอยู่แล้วหรือไม่เกิดก็ได้
ครับ
มันอยู่ที่การฝึกนะ
เอาว่าอย่างน้ำเมื่อกี้หลวงตาถ้าเกิดเราต้องกินน้ำทุกวันเนี่ยสมมติว่าเราไปตามร้านอาหารเนี่ยแล้วน้ำเราเนี่ยมันไม่ได้มีพระอยู่แล้วเนี่ยฮะ
อ้าวตุ๊กกินไม่เป็นเหรอ
เออ
หลวงตากินแบบนะโมพุทธายะนะ
ครับ
ใช่
อืม
เอา พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เอาองค์สุดท้ายเนี่ยพระศรีเนี่ย กับหลวงปู่กินเข้าไป
โอ้
น้ำมนต์เลยนะ
อยู่ที่เรานึกเลยนะฮะ
ใช่มันก็ไปที่น้ำไปเข้าที่ธาตุเรา
จะเป็นกาแฟชาเขียวอะไรได้หมด
ได้หมดแหละทุก คนที่จะทำได้อย่างนั้นคือคนที่รู้จักบุญไง รู้จักการบันทึกบุญนะ
ครับ
คือชินแล้ว
โอ้
ชินในการสวดมนต์ชินในการหนีห่างจากความรู้สึกทางโลก โดยเฉพาะคลื่นที่ไม่ดี
ครับ
มันเพียงแต่หนีมาจากมันคือเบนกระแส
โอ้อย่างนี้ชานมไข่มุกที่เรากินไปเราเป็นลูกแก้วจักรพรรดิได้นะ
ได้เลยฮะถ้ากินเป็นนะ ถ้ากินเป็นมันก็อร่อยอ่ะ ถ้ากินไม่เป็นอร่อยดี
โอ้
จะคิดอย่างนั้น
อร่อยเฉยๆแต่คิดไม่ออกว่ามันสามารถเอานามธรรมใส่ไปได้
ใช่ เราเนี่ยคิดยังไงก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เหมือนเราสวดมนต์อ่ะกำลังจักรพรรดิเข้ามาที่เรา มาทั้งตัวเราเพราะจิตเราควบคุมมันอยู่เนี่ย
ครับ
ทำไมคนสวดเราหายจากโรคล่ะ
อืม ครับ
เพราะเขาตั้งใจสวดแล้วอธิษฐานขอให้หาย เพราะจิตเขานำคลื่นพลังงานมาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุเขาใช่ไหมล่ะเพราะจิตเราเนี่ยควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่เนี่ย
อืม ถ้าคิดว่ามันดีมันก็ดี เพราะจิตใจเราดีในสิ่งที่คิดนะ
ใช่ มันอยู่ที่ความเชื่อ
โอ้
มันอยู่ที่ความศรัทธา มันเป็นคลื่นที่มันมีคลื่น เขาเรียกว่าคลื่นไม่ตัดรอน
ไม่ตัดรอนคลื่นตัวเอง
ใช่ ถ้าคนไม่เชื่อส่วนใหญ่เนี่ย มันสัมผัสไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
สัมผัสไม่ได้ท่านหลวงพ่อท่านว่า ถ้าเองเชื่อแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปพิสูจน์ก็ได้ ถ้าเองไม่เชื่อเองต้องไปพิสูจน์ เรื่องพวกเนี้ย
อืม
เรื่องนรกสวรรค์เรื่องของกรรมเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนี่มันเป็นฐาน
ครับ เอาว่าหลายคนที่มาฟังหลวงตาใหม่ๆนะครับ <coughs> มันก็จะมีข้อที่ทั้งเชื่อแล้วก็ข้อที่ยังเอ๊ะโอ๊ยมันขนาดนี้จริงเหรอมันแบบนี้จริงเหรอเนี่ย
ใช่ ก็ถูกแล้ว ก็ถูกอ่ะ เอ๊ะมันไปส่งวิญญาณได้จริงเหรอ
ครับ
ถ้าเขาฝึกจริงๆเขาเข้าใจเรื่องโลกวิญญาณเนี่ย
อ่า
วิญญาณมันก็มีทั้งสุขกับทุกข์อ่ะ มันมีข้างบนกับข้างล่างนะ
ครับ ที่เราเอ๊ะเพราะว่าเรายังไม่รู้
ใช่
ทีนี้ถ้าเราอยากพิสูจน์เราก็ต้องฝึกเองให้รู้
ถูกฮะ
อืม
มันอยู่ที่การเรียนนะเรียนทางโลกเราก็ต้องเรียน เพื่อ เลี้ยงชีวิตในชาติปัจจุบัน แต่ถ้าเรียนธรรมเนี่ย มันไปหลายภพชาตินะตุ มันไม่ใช่ชาติเดียวนะเรียนธรรมะเนี่ย มันต้องเรียนนะ ไม่เรียนไม่ได้นะ ไม่เรียนก็ตกภูมิหลวงพ่อท่านให้เราเวียนบนไม่ใช่เวียนล่าง ไม่เกิดได้ยิ่งดีท่านบอก มันอยู่ที่กำลังใจใช่ไหม มันฝึกไปเนี่ยมันจะรู้กำลังใจเนี่ย พอจะตัดได้ไหมจะไปไหนเนี่ยพวกรู้ฮะ บางคนบอกไม่มีเวลาไม่ใช่แล้ว มี เวลาหายใจมีหรือเปล่าล่ะ
ครับ
ก็ทำตอนที่หายใจนั่นแหละ
เพราะหลายคนมักคิดว่าถ้าจะฝึกเราต้องเตรียมตัวตั้งท่าให้ดีต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสมอ้ยู่ในบรรยากาศที่พร้อมอะไรเงี้ย
โอ ต้องไปวัด อย่าไปนึกอย่างนั้นท่านบอกว่าเองจะตายเมื่อไหร่นะ
ครับ
นึกได้ก็ สวดเลยภาวนาเลย
ทุกที่ทุกเวลาไม่มีเกี่ยง
ทุกที่ที่ไหนก็ได้อย่าไปเชื่อเขา
ฮะ
ในส้วมก็ได้อาบน้ำก็ได้ นอนที่บ้านเราก็ได้นอนกับใครแล้วก็สวดได้
ครับ
มันสวดที่จิตไม่ใช่มันต้องแต่อาศัยธาตุไง
โอ้โหมันแยกกันได้ไง
มัน ครบองค์ประกอบของมัน
ครับ
รูปกับนามไง
อืม